เคล็ดลับความอร่อยนี่ค่ะ น้ำลายใหญ่ อีกหนึ่งเมนูที่แบบว่า เจริญพุงเจริญอาหารอีกแล้วค่ะซุปมะเขือค่ะแบบง่ายๆจ้ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะการใช้เป็นมะเขือเปราะค่ะ 4-5 ลูกมีพริกจินดานะเขียวแดงกระเทียม1หัวหอมแดงประมาณ 5-6 หัวนะคะเตรียมไว้ค่ะใส่ปลาทูด้วยของการเป็นปลาทูนึ่งเนาะแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะหั่นฝอยวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้เองค่ะไปค่ะไปทำซุปมะเขือนะคะหอมๆเลยค่ะหอมแดงกับกระเทียมมาคั่วก่อน นี่ คั่วไปค่ะไฟอ่อนๆค่ะคั่วพริกกับกระเทียมมีความหอมๆใส่พริกค่ะลงไป มีกลิ่นหอมๆแบบนี้ค่ะ พอแล้ว ตักขึ้นเลย ค่ะตั้งหม้อใส่น้ำค่ะใส่เกลือนิดนึงเอามะเขือลงต้ม เคล็ดลับความอร่อยของซุปมะเขือค่ะนี่ค่ะการจะเอามะเขือนะคะต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย สักประมาณ2ช้อน ค่ะการจะต้มให้มะเขือนะมีความแบบสุกนิ่มเลยดูดซึมซับน้ำปลาร้าให้แบบเต็มที่ไปเลยนะคะนี่ ค่ะ ระหว่างรอให้มะเขือสุกนิ่มนะเราไปทำส่วนอื่นกันต่อจ้า ค่ะมาค่ะพริกหอมกระเทียมคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูจะใช้วิธีการย่างหรือวิธีการทอดก็ได้แกะเอาแต่เนื้อนะคะมะเขือต้มกับน้ำปลาร้าหอมฉุยเลยจ้านะคะเอาพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วใส่ลงในครกกระบากสากกระเบือไปเลย <laughs> สากกระเบือมา ค่ะตำจ้า ก็คือง่ายๆเลยอ่ะเราเอาทุกอย่างมาโขลกรวมกันเนาะ ตำพริกกับกระเทียมนะคะแหลกละเอียดประมาณนี้พอแล้วพอแล้วมะเขือค่ะใครจะใส่มะเขือให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ของการเต็มที่แล้ว5ลูกใส่ไข่ปลา <laughs> ลงไปด้วยแล้วก็นี่ค่ะเนื้อปลาทูทอดจ้า นะการแกะเอาแต่เนื้อเนาะ ค่ะใส่ลงไป1ตัวจ้า วันนี้อยากกินแบบใส่ปลาทอดถ้าใครไม่ชอบใส่เนื้อปลาก็มะเขืออย่างเดียวยาวๆไปเลยก็ได้แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำลายใหญ่ ตำไปค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้พอของการเอาแค่พอแตกๆ เดี๋ยวปรุงรสชาติกันนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไป 1 ช้อนค่ะ ใครนัวมาก 2 ช้อนก็ได้ 3 ช้อนก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ เกือบๆ ช้อน นี่ โอเค โอ้ย นี่เลยบอกเลยค่ะ กลิ่นที่ใช่ <laughs> นัว นัวเข้มข้นหอมชื่นใจค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีซอยนะคะ ลงไป ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ไงค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ซุปมะเขือนะคะ ค่ะ ง่ายๆ นะคะ ฝากเพื่อนๆ กันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปแซ่บกันจ้า